อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะศาลพระภูมิอะค่ะจำเป็นต้องตั้งไว้ที่หน้าบ้านอย่างเดียวใช่ไหมคะถึงจะดี
ศาลพระภูมิ
ค่ะ
ครับศาลพระภูมิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเรา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องตั้งไว้ หน้าบ้านถึงจะดีคือต้องตั้งไว้ในที่ที่มันไม่ดีของบ้าน
อืม
ก็จะคุ้มครองเราในตัวที่ไม่ดีแต่ถ้าในไปตั้งไว้ตำแหน่งที่ดีของบ้านเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ตัวดีตรงนั้นเนี่ยมันลดลงแล้ว ครับเพราะฉะนั้น มันมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีคือต้องตั้งให้ถูกต้อง
อืม ค่ะ
เพราะงั้นถูกต้องก็คือต้องตั้งไว้ในตำแหน่งที่ไม่ดีแล้วหันหน้า
ค่ะ
ไปตำแหน่งหันหน้า
ไปในทิศทาง
ไปทิศที่ดี
ที่ดีอ๋อ
ครับ ก็จะดี
อืม
ครับ
อาจารย์คะแล้วการตั้งศาลขึ้นมาเนี่ยค่ะความสูงของศาลควรจะสูงเท่าไหร่คะ
คือปกติแล้วเนี่ย เราวัดที่พื้นของศาลนะ
ค่ะ
เพราะถ้าศาลเนี่ย ความหมายของศาลเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าศาลพระภูมิศาลตายาย หรือศาลที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับเป็นบริวารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เกี่ยวกับบริวาร
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น ถ้าสูงกว่า พื้นโถงในบ้านของเรา
ค่ะ
บริวารของเราก็จะเหนือกว่าเรา
อืม
แต่ถ้าต่ำกว่า พื้นของบ้านบริวารก็จะเชื่อฟังเรา
อืม
ครับเพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จริงแต่ห้ามตั้งสูงกว่าพื้นของบ้าน
ค่ะ พื้นบ้านชั้นล่างนะคะ
พื้นบ้านชั้นล่าง
ค่ะ
ครับต้องต่ำกว่าอย่างน้อยเนี่ย ต้องต่ำกว่า สัก16 เซน
อืม
ครับ16 เซนในที่นี้เนี่ยความหมายก็เหมือนกับเป็นหนึ่งขั้นบันไดอ่ะ
อ๋ออาจารย์คะบางทีเราก็จะเห็นว่าบางบ้านจะมีศาลพระภูมิอยู่บนดาดฟ้า อันนั้นจะดีไหมคะ
ถ้าศาลพระภูมิอยู่บนดาดฟ้าเนี่ย
ค่ะ
โดยประเพณีเนี่ยเขาไม่ตั้งกัน
อืม
แล้วไปตั้งไว้บนดาดฟ้าเนี่ย มันเหมือนกับเลื่อนลอยแล้ว
ค่ะ
ไม่มาคุ้มครองเราละ
อืม
เพราะว่า ดาดฟ้าเหมือนกับหัวเรานะ
ค่ะ
ไปตั้งไว้อยู่บนหัวเรา เพราะงั้น มัน ก็ตัวใครตัวมัน
อืม
เพราะงั้นถ้าอยู่พื้นดินบ้านเราก็ติดพื้นดิน
ค่ะ
ศาลก็อยู่ติดพื้นดิน
ค่ะ
ก็เป็นระดับเดียวกับเรา
ค่ะ
ก็มีความหมาย ที่จะคุ้มครองเรา
ค่ะ
เพราะอยู่ในระดับเดียวกัน
อืม
เพราะงั้นระดับเนี่ยเราถือที่พื้นดินแต่พอสูงกว่าพื้นดินเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นพอเป็นอีกชั้นหนึ่งอ่ะ มันก็กลายเป็นว่าไปอีกชั้นหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของอีกชั้นหนึ่งไป
อืม
มันก็ไม่มาคุ้มครองเราละ เพราะอิทธิพลที่เกิดขึ้น กับบ้านนั้นมันเกิดจากพื้นที่ที่ติดกับพื้นดิน
อืม
ครับว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เพราะงั้นจะเกิดจากชั้นนี้
ค่ะ ค่ะ
พอมันสูงขึ้นไปพับเนี่ย มันก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว กลายเป็นไม่คุ้มครองเราแล้ว
อืมอาจารย์คะแล้วจะมีความหมายของศาลพระภูมิที่อยู่บนดาดฟ้ามีความหมายเกี่ยวกับบริวารด้วยไหมคะ
ครับ มีเพราะดัดฟ้านี่
ค่ะ
เพราะ ศาลคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับบริวารหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นพอไปอยู่กับดัดฟ้าเนี่ย แน่นอน ลูกน้องเป็นนายเราแล้ว
อ๋อ
เราไม่ได้เป็นนายลูกน้องแล้ว
อืม
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ